หืม ดูสิเนี่ย โทรศัพท์ฉันเปียกหมดเลย
ขอโทษครับ
ไอ้บ้านนอก
แม่ ปากหมาใช้เล่น
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ ไอ้ก๊วก ไอ้บ้านนอก
คำก็มันนอกสองคำก็เด็กล้างรถอือมาเอาน้ำล้างปากก่อนมา
จะทำอะไรเด็กล้างรถ ไอ้ก๊วก ป้าจำได้เปล่าว่าบริษัทยายออมอะอยู่ซอยไหน
น่าจะอยู่ซอยสิบแปดแล้วมั้ง ฉันก็ไม่ได้มาหลายปีแล้วนะ
แล้วยายออมจะช่วยเราได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ไม่ได้ก็ต้องได้แหละ เพราะในบรรดาเพื่อน ออมอะดูมีฐานะที่สุด
อืมไปเรารีบไปหาออมกันดีกว่า
ไปไปไป
ใช่บ้านเลขที่หนึ่งสองสองหรือเปล่าบริษัท Lovely Family อ่ะ อ๋อโอเคโอเคถึงแล้วถึงแล้วเจอกัน ไปกีตาร์ถึงแล้ว
หลังเนี้ยเหรอ
ใช่
โอ๊ย
ว้ายอะไรเนี่ยไม่ดูตามาตาเรือเลย
ไอ้อะไรเนี่ย
เออ ขอโทษครับผมผมมองไม่เห็นจริงๆครับขอโทษขอโทษนะครับ
หืมดูสิเนี่ยโทรศัพท์ฉันเปียกหมดเลย
ขอโทษครับ
ไอ้บ้านนอก
อ้าวบ้านนอกแล้วมันนักส่วนไหนของคุณ ตั้งตัวก็ดีดูมีการศึกษา แม่ ปากหมาใช้เล่น
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอไอ้ก๊วก ไอ้บ้านนอกน้ำหน้าอย่างแกอะ
ทำไม
ชาตินี้ทั้งชาติก็คงเป็นได้แค่เด็กล้างรถแหละ
คำก็มันนอกสองคำก็เด็กล้างรถอือมาเอาน้ำล้างปากก่อนมา
จะทำอะไรเด็กล้างรถไอ้ก๊วก ออมช่วยด้วยออม
แม่ ล้างรถแล้วต้องมาล้างสิ่งสกปรกหน้าออฟฟิศอีกหรือเนี่ย โอ้
ออม ฉันไม่ยอมนะ เธอต้องจัดการเรื่องนี้ให้เรา
ใช่ มันจะหยามกันเกินไปแล้วนะ พวกเราเป็นถึงเพื่อนเธอเลยนะออม
ใจเย็นๆ ฉันว่าน่าจะเข้าใจผิดกันแหละ
เข้าใจผิดเหรอ ไอ้คนขับรถมันไม่มีมารยาท เธอต้องไล่มันออกนะออม
เอ๊ะคนขับรถเหรอ เอาล่ะเอาล่ะ เรื่องนั้นเอาไว้ที่หลัง ว่าแต่วันนี้พวกเธอมีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันเหรอ
คือว่าพวกเรามีธุระด่วนนะสิ เราจะหุ้นกันเปิดร้านอาหารน่ะ
แล้ว
เราก็เลยอยากจะชวนเธอมาร่วมหุ้นด้วยน่ะ
อ๋อ
อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะออม ในบรรดาเพื่อนกันน่ะ เธอดูมีฐานะดีที่สุดแล้ว
ใช่ บริษัทเธอก็ดูมั่นคง
อืม แล้วเธอจะเปิดร้านอะไรเหรอ
พวกเราว่าจะเปิดร้านชาบูหม่าล่าน่ะ
ใช่ ยุคนี้ไม่มีอะไรแรงเกินร้านชาบูไปได้แล้ว
แล้วพวกเธอต้องใช้ทุนเท่าไหร่
ก็ไม่มากหรอก น่าจะประมาณสองล้าน
ฮะ สองล้าน มันไม่มากไปเหรอนิ้ง
ไม่มากไปหรอกออม
แล้วเราต้องหุ้นกันเท่าไหร่
พวกเราว่าจะให้เธอออกให้ก่อนน่ะ แล้วในช่วงปันผลเธอค่อยหักเงินคืน
สรุป ฉันต้องออกเงินคนเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ออม ถ้าเธอไม่ช่วยอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าจะทำธุรกิจอะไรแล้ว ช่วยเรานะออม นะเพื่อนนะ นะนะ
เออเธอนะออม
เออส่วนตัวเราอ่ะไม่มีปัญหาหรอก แต่เราขอคุยกับเจ้าของเงินก่อนนะ
เอ๊ะ ใครเหรอออมเจ้าของเงิน
อ๋อ แฟนฉันเอง เอ้า ตัวเองมานี่ มารู้จักเพื่อนเขาสิ
ไอ้กัวไอ้คนล้างรถ ออม ไอ้เนี่ยแหละที่มันฉีดน้ำใส่ฉัน
ฮะ ตัวเองฉีดน้ำใส่เพื่อนเขาทำไมอ่ะ
อะไรนะ อย่าบอกนะ ว่านายคนนี้คือ
ใช่ แฟนฉันเอง
เออสวสวัสดีค่ะ
นี่ตัวเอง เพื่อนเขาจะมาชวนหุ้นเปิดร้านชาบูอ่ะ
โอ้โห นิสัยแบบเนี้ยเลยจะเปิดร้านชาบู
ใช่ค่ะ
ไหนอาปากสิ
ทำไมเหรอคะ
อาสิ บอกให้อาก็อา
ค่ะ
อาอีก โอ้โห หมายังเต็มปากอยู่เลย ไม่ต้องบอกก็รู้ เปิดร้านชาบูยังไงก็เจ๊ง จำไว้ ถ้าชอบดูถูกคนแบบนี้ คุณไม่มีจิตวิญญาณที่จะบริการคนอื่นเขา อย่าว่าแต่ร้านชาบูเลย ขายของอะไรก็เจ๊ง
แล้วออม สรุปเธอจะหุ้นกับฉันไหม
ไม่หุ้น ไม่หุ้น
ออม ต่อไปนี้เราไม่ใช่เพื่อนกัน
ออม เพื่อนแบบนี้ ตัดได้ตัด ชีวิตจะได้เจริญขึ้น
หืม ต้ากลับบ้าน
เออเออเอาเอา
กระเป๋ามาด้วย
ไม่เป็นไรนะออม เสียเพื่อนแย่ๆแบบเนี้ย
อืม
เดี๋ยวซื้อแหวนเพชรให้
จริงนะ
จริง
จำไว้นะครับ คนเราถ้าอยากทำงานด้านบริการ เราต้องมีจิตวิญญาณในงานนั้น ต้องรักและพร้อมที่จะดูแลอย่างเต็มใจ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร เราไม่ควรเลือกบริการ แต่ต้องคอยบริการทุกคนอย่างเท่าเทียมกันและจริงใจนะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน